ใครต้องการมีแบรนด์เป็นของตัวเองฟังทางนี้ค่ะ ใครที่ต้องการมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ยกมือหน่อย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแน่นอนนะคะ บางคนก็มองหาธุรกิจแฟรนไชส์ บางคนก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์เอง บางคนก็อาจจะอยากจะสร้างแบรนด์ มีสินค้าเป็นของตัวเอง แล้วก็ให้ดังแบบปังๆไปเลยนะคะ หรือบางคนก็อยากจะเป็นหุ้นส่วนแบรนด์ดังๆสักแบรนด์หนึ่งใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการที่เราจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนั้น นอกจากจะต้องลงทุนสูงแล้วเนี่ย คุณภาพของผลิตภัณฑ์ก็ต้องยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ถึงจะครองใจผู้บริโภคในระยะยาว ที่สำคัญยุคนี้เป็นยุคที่มีการแข่งขันสูงมาก ใครไม่แน่จริงเนี่ยอาจจะต้องพับโครงการกันเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้ วันนี้นะคะจะบอกเพื่อนๆว่า เรามีทางเลือกที่ดีกว่านะ เรามีแบรนด์ดังระดับโลกที่เพื่อนๆสามารถเป็นหุ้นส่วนได้มาแนะนำกันค่ะ นั่นคือธุรกิจยูซาน่านั่นเองนะคะ ทำไมแบรนด์ของยูซาน่าจึงน่าทำมากๆ ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการลงทุนธุรกิจยูซาน่านั้นไม่สูงเมื่อเทียบกับการลงทุนธุรกิจทั่วไป ที่อาจจะเริ่มต้นที่หลักแสนหรือว่าหลักล้านนะคะ แต่ไม่ใช่ที่ยูซาน่าค่ะ สองค่ะ ยูซาน่าเป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำของโลก New York Stock Exchange นะคะ ซึ่งมูลค่าหุ้นก็เติบโตสูงที่สุดในกลุ่มธุรกิจเดียวกัน มั่นคงสุดๆเลยใช่ไหมคะ สามค่ะ ยูซาน่าทำการวิจัยร่วมกับสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายนะคะ ทำให้ยูซาน่าเนี่ยเป็นเจ้าของสิทธิบัตรอยู่หลายรายการ และมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือคู่แข่งนับ สิบ ปีนะคะ ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์บางรายการนะคะ ยูซาน่าทุ่มงบในการทำวิจัยนับหมื่นล้านบาท ฟังไม่ผิดนะคะ วิจัยแค่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะคะ ถึงหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะคะว่า เรามีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจระดับโลกอย่างยูซาน่าได้ สี่ ยูซาน่ามีโรงงานมาตรฐานระดับสูงเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้จ้างผลิต ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานเดียวกันกับโรงงานผลิตยา ซึ่งมาตรฐานที่รู้กันอยู่นะคะว่าสูงกว่าโรงงานทั่วไป หากเราจะทำแบรนด์เองนะคะ ก็ต้องคิดหนักว่าเราจะมีทุนมากพอหรือเปล่าที่จะไปจ้างโรงงานระดับนี้นะคะ จะเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องลองคิดดูนะคะ ห้าค่ะ แบรนด์ยูซาน่าได้รับการจัดอันดับให้เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งจาก หนึ่งพันหกร้อย รายการของแบรนด์ที่วางจำหน่ายอยู่ทั่วโลก จากสถาบัน วิจัยอิสระที่มีชื่อเสียงระดับโลกเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือสถาบันนูทริเสิร์ชที่เขาได้รวบรวมนักวิจัยอิสระที่ไม่ขึ้นตรงกับใครเลยนะคะกว่า สิบสอง หน่วยงานมาทำการวิจัยร่วมกันและให้คะแนนแต่ละแบรนด์นะคะจัดทำเป็นคู่มือให้กับผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะซึ่งยูซาน่าเองนะคะก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่ง ส่วนใครที่อยากรู้ว่าแบรนด์ที่ตัวเองกำลัง เอ่อเลือกใช้อยู่ณปัจจุบันอยู่ในคุณภาพระดับไหนก็ไปเลือกซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะคะ หก ชื่อแบรนด์ยูซาน่า ช่วยทำให้เราทำตลาดได้ง่ายมากเพราะยูซาน่าได้รับความไว้วางใจจากองค์กรที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายอย่างเช่นนักกีฬาระดับโลกวงการแพทย์นะคะรวมไปถึงเซเลบริตี้ชื่อดังมากมายระดับโลกทีเดียวนะคะและก็ยังไม่รวมไปถึงรางวัลที่ยูซาน่าได้รับมาทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับนานาชาตินะคะกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ รางวัลด้วยกัน แค่รางวัลก็นับไม่ถ้วนแล้วใช่ไหมล่ะคะที่จะที่เราเนี่ยจะนำไปโปรโมทนำไปทำการตลาดกันเนาะ ค่ะเจ็ด เราไปต่อนะว่าทำไมเราทำไมเราต้องเลือกแบรนด์ยูซาน่า เจ็ด ยูซาน่าสามารถขยายสาขาได้ทั่วโลกโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่ม นะคะถูกถูกต้องแล้วค่ะเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะคะ คุณลองนึกภาพดูนะคะว่าหากจะสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วขยายสาขาไปต่างประเทศนี่เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมล่ะคะแต่วันนี้ที่ยูซาน่าเป็นอะไรที่ง่ายมาก ตัวเราเองหรือว่าสาขาย่อยของเราเนี่ยแหละค่ะสามารถที่จะขยายสาขาของเขาไปยังต่างประเทศได้ใช่ไหมล่ะคะซึ่งปัจจุบันตัวตนเองนะคะก็มีสาขาย่อยๆอยู่ในหลายประเทศทั้งๆที่ตัวเองก็ ไม่ได้รู้จักเลยนะคะในบางที่ในบางประเทศนั่นเพราะว่าที่ยูซาน่าเขามีระบบที่ยอดเยี่ยมรองรับนั่นเองค่ะ แปดค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการที่ยูซาน่ามีระบบที่สมบูรณ์แบบค่ะวันนี้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเหมือนแฟรนไชส์ทั่วไปนะคะอันนี้สำคัญมากเมื่อไหร่ที่คุณสต็อกสินค้านั่นหมายถึงคุณกำลังนำ เงินส่วนหนึ่งต้องการเงินส่วนหนึ่งเพื่อไปซื้อสินค้ามาสต็อกเอาไว้คุณจำเป็นต้องมีเงินหมุนเวียนแต่ที่ยูซาน่าคุณไม่ต้องสต็อกค่ะเพราะที่ยูซาน่าราคาสินค้านะคะเท่าเทียมกันหมดเราไม่มี rate แม่ทีมเราไม่มี rate dealer นั่นหมายความว่าจะไม่มีการซื้อสินค้าเยอะเพื่อจะได้ซื้อสินค้าในราคาถูกซึ่งในหลายๆธุรกิจนะคะที่ เขามีระบบราคาที่แตกต่างกันก็จะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมาก็คือการขายตัดราคานั่นเองนะคะดังนั้นที่ยูซาน่าเรื่องนี้จึงไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าออฟฟิศก็คือที่สต็อกสินค้าให้เรานั่นเองยกตัวอย่างนะคะเรามีเพื่อนอยู่ที่เยอรมันสนใจผลิตภัณฑ์เราก็แค่ สั่งรายการสินค้าในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สินค้าจากออฟฟิศเยอรมันก็จะถูกส่งไปยังเพื่อนบ้านเพื่อนของเราถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าที่ยูซาน่ามันง่ายขนาดนี้นะคะ หน้าที่ของคุณคืออะไร หน้าที่ของคุณคือการโปรโมทแล้วก็ขยายธุรกิจขยายสาขาค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆเห็นข้อดีกันมาแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าแบรนด์ยูซาน่าเป็นแบรนด์ที่น่าทำที่สุด เพื่อนๆที่ต้องการจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองลองพิจารณาดูนะคะ หากเพื่อนๆสนใจเป็นหุ้นส่วนแบรนด์ดังระดับโลกอย่างยูซาน่าแล้วล่ะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ตุ่นปทิตาค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็สอนระบบการทำธุรกิจที่ใครๆก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ผ่านระบบออนไลน์ของเราผ่านระบบ video learning ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ